เอาบอาบอกไว้ดันขาขึ้นดันขาขึ้นค่อยๆดันขาขึ้นมือไม่ต้องลงไปเอาเออเออเริ่มไปแลเริ่มไปแลเริ่มไปแลเอาหมึงเอาวะนี่เร็วเร็วเร็วเออเอาออกเอาผ้าออกเอาขึ้นมาเอาผ้าออกเรื่องนี้ทำได้มึงทำทได้นี่เอาหัวเอาหัวยาวนะ ผ้าโอกอาผ้าออกลงไปเอามือเอามือมือขันหลังไว้อุ้ยา้าเดียวเดเดียวนอยดิเอาละเอาเอาผ้าเอาผ้าฮะดกดีเผ้าอยนันเพื่อนเอาเียวเพื่อนแต่ละวูบอกว่ามีีอเอ มาดีดีดีีดีอตต้องงานนั้นถ่ายรูอยู่ยออไม่เพื่อนเขาไปไหนเร็วลงไปลงไปลงไปนี่นี่้องอเขาต้องงอเขาุ้กเขาอยอุ schme, ๊ยอุยออเขาเออ้อกอเขาเอามือไหลังหลัได้ได้ได้ลุกๆๆเขาเขากันเป็นวันท่าเนี้ยลาเลย